เศรษฐีอุดรธานี รับเงินทีวันละหกหลัก เปิดอาณาจักรเดียร์น่า ฟลีโป ทายาทโรงงานผ้าทอ ปัดความสัมพันธ์พระเอกช่องสาม เป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมือ แถมยังสวยน่ารัก สำหรับเดียร์น่า ฟลีโป นางเอกสาวจากช่องสาม ลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส ถ้าจะให้พูดถึงเธอคนนี้ นอกจากฝีมือในการแสดงแล้ว อีกหนึ่งอย่างที่จะไม่พูดถึง คงหนีไม่พ้นเรื่องหุ่น ถ้ามองจากบุคลิกภายนอก เจ้าตัวรักในการออกกำลังกายมาก และแน่นอนว่าเรื่องหุ่นก็ไม่ธรรมดา และเป็นที่ทราบกันดีว่าสาวเดียน่าเธอชอบนุ่งผ้าไทยเป็นอย่างมาก ซึ่งเธอคนนี้จะมีกระโปรงผ้าซิ่นลวดลายต่างๆมากมาย และสิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือ สาวเดียน่านั้นเป็นลูกสาวร้านทอผ้าชื่อดังในจังหวัดอุดรธานี ชื่อร้านว่าชานเมืองนาคา และเพราะเหตุนี้ทำให้เธอได้ใกล้ชิดและสัมผัสผ้าไทยมาตั้งแต่เด็กๆ จนตอนนี้เธอกลายเป็นพรีเซนเตอร์หลักของที่ร้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งนี้ยังมีลูกค้าประจำเป็นพระเอกดังอย่างอ้ำอธิชาติที่ปกติชอบใส่กางเกงเล แต่ลายมักจะซ้ำ การเลือกผ้าไทยลายสวยมาตัดใส่เองก็สบายไม่ต่างกัน นอกจากนี้ผ้าไทยของร้านเคยขึ้นไปอยู่บนรันเวย์ของแบรนด์ระดับโลกมาแล้ว เช่นแฟชั่นโชว์กูตูที่ฝรั่งเศส โดยราคาของผ้าไทยจะเริ่มต้นที่หลักพันต้นๆใครสนใจก็เข้าไปอุดหนุนสาวเดียน่ากันได้สำหรับวันนี้เรามีลุคสวยๆของเธอในชุดผ้าไทยมาฝากกัน บอกเลยว่าเห็นแล้วอยากใส่ตามมาก เพราะสาวเดียน่าเอามาประยุกต์ใส่กับวันสบายๆได้เก๋มากเดียร์น่า ฟลีโปและโป๊ปธนวัฒน์ที่ดูมุ้งมิ้งซะเหลือเกิน ล่าสุดนางเอกสาวเปิดใจช็อตมุ้งมิ้งแค่จังหวะบังเอิญ และไม่ห้ามถ้าแฟนๆจะจิ้น จริงๆไม่มีอะไร บังเอิญวันนั้นช่องเขาวางจังหวะนั่งข้างกันพอดี ก็คุยกันปกติ ถามว่ามีเห็นบ้างไหมว่ามีคนแอบเชียร์ ก็เห็นมาบ้าง ก็ขำๆดี คนจับจิ้นอันนี้ก็ต้องแล้วแต่เขาเลย ถ้าคนชอบก็ยินดี ถึงต่างคนต่างโสดก็ยังลุ้นไม่ขึ้น ไม่อยากโฟกัสเรื่องอะไรทั้งนั้น ก็ยังไม่นะ เพราะตอนนี้เดียยังไม่โฟกัสเรื่องอะไร ถามว่าเขาจีบไหม ไม่มีจริงๆค่ะ เราเคยร่วมงานกันมาแล้ว ด้วยความที่คุยกัน เพราะเรารู้จักกันมาบ้างอยู่แล้ว รู้จักกันก็คุยกันปกติ ไม่มีมาจีบอะไรภาพมุ้งมิงแค่จังหวะบังเอิญ คิดว่าน่าจะเป็นจังหวะมากกว่า เผอิญคุยกันเรื่องตลกพอดี ก็ขำกันอยู่ และแฟนคลับพี่เขาก็เยอะมากๆ และเขาก็เก็บทุกช็อตจริงๆ ก็เลยมีทุกช็อต จริงๆก็ไม่ได้เยอะนะ เป็นจังหวะพอดี แล้วเขาก็แชะแชะภาพ แชะต่อๆกัน เขาก็ไม่ได้จีบเลย เดี๋ยวว่าเขาน่าจะงานเยอะมากจนไม่มีเวลาทำอะไร ถามว่าเราได้คุยกันไหม จริงๆถ้ามีอะไรก็คุยกันได้อยู่แล้ว คือไม่ใช่ไม่คุยกัน หรือคุยกันทุกวันขนาดนั้น ถ้ามีเรื่องมีธุระก็คุยกันปกติ เรื่องแฟนคลับเชียร์ก็ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้คุยกันเลย